กลับสวัสดี FC ที่ติดตามฮานอยทุกคนนะครับผมเนาะพ่อแม่แม่ทั้งหลายที่ติดตามนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ตาม ก่อนอื่นก็มาดูฮานอยเมื่อวานวันนี้ต้องขออภัยที่เสียงไมค์อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับวันนี้บังเอิญลืมไมค์ <laughs> อยู่อีกที่หนึ่งนะครับนะอ่ะโอเคฮานอยนะครับเมื่อวานมันจะมีอะไรเข้าบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็น พิเศษนะครับที่เข้าตัวกลับเนาะออก81 981ผมจับ18นะครับข้างล่าง01ก็เข้าเด่น1ข้างบนล่างนะครับส่วนปกติก็เข้าที่ เข้าเด่นนะครับเข้าเด่นออก68นะครับนี่ VIP มาที่ตัวเจาะไหมมา28ล่างนะครับเมื่อวาน328อุ้ยเสียดายน่าจะขึ้นบนนะครับ328มันไปลงล่างเป็น328ตรงๆตัวที่ผมเจาะให้นะครับก็เข้า28ล่างนะครับเด่น2เข้านอกนั้น3รอบนี้ไม่ผ่านนะครับ เด่นก็ไม่มาโอเคมาดูของวันนี้กันวันนี้ <laughs> ตอนแรกผมอัดคลิปแล้วละไม่หมดแล้วชาร์จแล้วก็ลืมเอามาด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ นะน่าจะทดแทนกันพอได้อยู่อ่ะวันนี้ผมเจาะอะไรไปก่อนกิจนะครับเฉพาะกิจวันนี้ผมให้เด่นไปที่1กับ2นะครับ1กับ2แป๊บหนึ่ง1กับ2นะครับส่วนกาชาดนะครับจะเด่นที่6กับ7เจาะ61 62 63 71 72 73 3ตัว172นะครับเด่น61 62 71 72 3ตัวก็ตัวนี้2รอบเลยนะครับเห็นไหมน่าจะจับคู่กันได้นะครับวันนี้ส่วนพัฒนาผมให้เด่นที่4กับ6นะครับ4กับ6ตัวเจาะ48 49 41 68 69 61 3ตัว641เม็ดเดียวครับเด่น48 41 68 61ครับ ส่วน VIP ผมให้เด่นที่8กับ9อ่ะตัวเน้นนะก็ดูที่ตัวที่ผมขีดเส้นอย่างพัฒนาผมให้เด่น4 VIP เด่น8 9เน้น9นะครับก็จะมี85 86 81 95 96 91 3ตัว895เจาะให้แค่นี้นะครับเด่น85 8กับ95 2ตัวพอนะครับ ส่วนพิเศษนะครับพิเศษวันนี้จะเด่นที่7กับ8นะครับ เด่น7 8ตัวเจาะเนาะ71 72 73 81 82 83นะครับ3ตัว183เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวแตก183เด่น8รอง7ก็แล้วกันนะครับ71 73 81 73คือตัวเน้นนะครับ ส่วนปกติวันนี้เด่นอะไรปกติวันนี้จะเด่นที่56นะครับ56ตัวเจาะ59 50 58 69 60 68 3ตัวนะครับ069เม็ดเดียว ชุดเด่นก็จะเป็นชุด 60 69 59 50 เน้น6นะครับรอง5ก็แล้วกัน เนาะก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางของฮานอยนะครับผมใช้เวลาไม่นานไม่ถึง5นาทีดู <laughs> เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ใครลุ้นโชคดีครับ